สวัสดีครับพ่อลีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาตามนะครับ รวมน้อยพ่อลีคือสุดยอดแต่พ่อลีเขาคักเขาแน่แท้
ครับ
นะครับบ่ได้ว่าอยากพลาดโอกาสดีๆกลับไปตาม
ผู้เพิ่นมักเป็นตาเอาแนวทางไปเมืองอยู่
หมอรวยปันโชคเด้อนะครับกับแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับเนาะเด็กรายวันพ่อลีนี่เขาดีเป็นไห้นะครับเนาะเอาโชว์พี่น้องเบิ่งนะพ่อ
ครับ วันที่8ที่ผ่านมาครับ
8ที่ผ่านมาเนาะว่าเอ้ยนะครับ สุดยอดนะครับผู้ใดตาม ก็คงจะมีโชคกันได้เงินใส่สงกรานต์เนาะ
ครับ
นะครับ ก็ ถือว่าเขาดีนะพอลี่เนาะ
ครับ
สุดยอดได้เลยสำหรับแนวทางพอลี่นะครับ ก็
แนวทางหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงครับ
<laughs> เขา1 2 3 4 5 6โอ้ เขาถึง6นั่นนะเด้อเนาะพ่อเนาะเขา6กันมีลาวสตาร์
ครับ
เฉพาะกิจพิเศษปกติ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นมันสิเข้า3เดือนแล้วติแต่หลุดแค่2มื้อ
3 เดือนดู2 มือเนาะ
ครับครับ
บ่ได้บ่อยากพลาดโอกาสดีๆก็เข้าไปติดตามเด้อนะครับทั้งช่องหมอรวยปันโชคนะครับแล้วก็แม่ตุ้ย รวยรายวันเนาะสองช่องทางเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
คือว่าแม่ตุ้ยนี่เพิ่นเฮ็ดอัน ช่อง คือกัน
ครับ
เพื่อแบ่งทาง ในทางพอลี่ดีๆ
เพื่อเฮ็ดให้อัน FC ได้เห็นเร็วขึ้น
เห็นเร็วขึ้นเนาะจะบ่ได้พลาดโอกาสดีๆ
เกิดผู้หนึ่งช้ามีธุระอยู่จังซี่ก็เบิ่งอีกผู้หนึ่งก็สิเห็นปุ๊บโลด
แม่นตัวนะครับซอยกัน
ครับ
ติดตามทุกช่องแล้วครับมันต้องบ่พลาดโอกาสดีๆเนาะ เพราะว่าช่องหมอรวยช่วยได้เนี่ย จะบ่ลงแล้วจะบ่ค่อยลงแล้วนะครับอันนี้คือเอามาพี่น้องเบิ่งซื่
ครับ
อย่านหาบ่พอ
ครับครับ
บางคนเพิ่นก็นำหาบ่พอสิแม่พอลี่
แม่นต้องได้บอกกล่าวกันนี่เด้ว่า
นะครับ
อันช่องใหม่ของเฮามันช่องใด
แม่นแต่สิฮู้เนาะนะครับ ก่อนที่พลาดโอกาสดีๆกันนี่แหละนะครับห่วงพี่น้อง FC ผู้เพิ่นเคยเบิ่งซุมื้อเนาะทางไกลทางไกลเนาะว่า
ครับผู้เพิ่นเคยเบิ่งเคยติดตามเพิ่นอาจสิหาเพิ่นหายาก
เอ้า เขาหมารวยไปใช้เลขกันนี่สิว่าเด้
เออ แม่นแม่น
เลขรายวันพอดีคือบ่เห็นสิว่าเด้นะครับ
แม่นแม่น
เลขรายวันเสีย เลขรายวันไปใช้จังซี่นะ สินำหากันบ่พอจักเที่ย ไปเฮ็ดลงซุมื้อคือเอาเนาะพ่อ
แม่นครับแม่น
ยืนยันให้พี่น้องฟังแหน่
รับรองครับบ่มีไข้มีหนาว
ก็ลงให้ซุมื้ออยู่
<laughs> ครับครับ ไข้หนาวก็เฮ็ดให้
แต่ว่าเฮาอาจจะตามช่องบ่ถึงเนาะ
ครับ
มันก็นั่นแหละ ฝากไว้ตามนั้นล่ะพี่น้องเอาพอดีจะโชว์เด้อบัดของวันที่9เนาะว่า
ครับครับ
เอาวันที่9โชว์พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะว่า
อันนี้ของมื้อนี้ครับวันที่9 เมษายนครับ
วันที่9เนาะ 9เมษายนเนาะ ก็ให้มารัฐสตาพัฒนากาชาดเฉพาะกิจ6309นะครับรวมน้อยนี่ก็8470เนาะพอลี่เนาะ
เป็น ครับครับ
ผู้ใดตัดเจงตัดเอาเลยนะครับแต่ว่าเลขเบิ้ลนี่มี3366เลขเบิ้ลคือเลขเด่นนะพอลี่
ครับครับ
เลขเบิ้ลคือเลขเด่นนะครับ
คันออกแล้วก็สิมาไว้หม้องช่องว่างนี่แหละครับให้เบิ่ง
เครื่องรับตัวนี้
มันสิเป็นลักษณะนี้ครับ
ว่าแม่นว่า นั่นเด้ผมแม่นว่าอันมาลงทีหลังเลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับบ่แม่นมาลงทีหลัง
ถือแล้วคือมาลงนี่ให้
ครับครับ
มื้ออื่นในวันที่9ถือก็จะมาลงนี่คือกัน
ครับครับ
นะครับชัดเจนเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
พี่น้องเพิ่นก็สิชัดเจนอยู่ดอกสำหรับแนวทางนะครับ ผู้ใดตัดบ่เป็นก็เบิ่งหมอรวยตัดให้นะครับ
เพิ่งหมอรวยจับให้ก็ได้ครับ
ในงวดวันที่9 เมษายน 68นะครับ โอ้รถก็แล่นดีเนาะพอสงกรานต์พี่น้องก็สิลงมาหลายเติบเนาะ
เมื่อเรียนดีครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นในเมืองหมดเลย
เอานะครับ เป็นในเมืองเดี๋ยวพอ อาจจะมีชุดบนชุดล่างคือเก่าเด้อนะครับ6309นะครับ หมอเลยตัดให้6309 6930นะครับส่วนรวมน้อยนี่8470ตัด8470 8740แล้วก็47เป็นแนวทางนะครับของพอลี่นะ เลข หาตอนเช้า
หาเรียนยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงครับ
เอาเงินนำมาแลกเนาะ หาพี่น้องอยากเสี่ยงดวงมีโชคกันหาได้ใส่เงินใส่สงกรานต์
ครับครับ
นี่ละหามีโชคใส่สงกรานต์เนาะก็จะไม่ได้รอ ยากเนาะอันนี้มันมีเสมอแล้วนะครับผู้คนมัก ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางของพอลี่นะครับเลขถอดรหัสเพิ่น ฮานอยเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ได้หลายอย่างอยู่แต่ถึงลาวสตาร์ ลาวพัฒนากาชาดเฉพาะกิจ พอลี่เรื่องพัฒนานี่ส่วนใหญ่มันจะไปทางไหนพอลี่
ส่วนใหญ่ลาวพัฒนานี่มันสิไปกับไอ้
บอก
ฮานอยที่เราเฮ็ดนำคือกัน
ไปเฮือนเนาะ
ครับครับเพราะว่ามันได้เขียนบอกไว้แล้วเด้
นี่ลาวพัฒนา
ว่าลาวสตาร์ลาวพัฒนา เฉพาะกิจกาชาด นี่ล่ะที่เฮ็ดไว้เป็นแถวบน แต่บางที่มันก็
สามารถซื้อพัฒนานำได้
อาจจะเอาตัวนี้ไปออกนำจังซี่ล่ะ
มีตัวได้มักพิเศษเพราะว่าลาวพัฒนามันนะ
ลาวพัฒนามื้อนี้คันข้างบนนี่มักไอ้36
36เนาะ30
30ครับข้างล่างนี่มัก4 48 47ครับ
เป็นเลขลาวพัฒนาเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าทุกตัวนี่สามารถซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ครับ
ซื้อได้ทั้งเอาชุดล่างซื้อบนก็ได้ชุดบนซื้อล่างก็ได้แต่ว่าบ่โดดความหากันจังซี่เนาะเนาะ
ครับ บ่ครับบ่โดดครับ
คืออย่างแบ่ง4ช่อง4ตัวเลข
ครับ
ให้ไผให้มันอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
ตามนี้เลยนะครับ นี่แหละนะครับญาติพี่น้องเสียโอกาสหมอรวยก็เลยมาย้ำทีนึงให้เข้าไปติดตามนะครับทั้งช่องหมอรวยปันโชคนะครับแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับเป็น2ช่องทางที่ลงเลขรายวันพอลี่ให้พี่น้องซุมือ ผู้ใดเคยติดตามก็หาบ่เห็น เอ้าพอลี่ไปซ้ายพอลี่ไปใส่ก็จะมีผู้ขึ้นฮอดเด้อเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ให้ผู้ใดโชคผู้ใดหมานอยากให้กำลังใจพอลี่นะครับก็ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับเบอร์โทรหมอรวยก็0616737278เป็นเบอร์โทรหมอรวยหรือคอมเมนต์มาว่าอยากได้ ให้ซอยค่ากาแฟพอลี่ค่ากระดาษ A4 นะครับก็ติดต่อมาคือเก่าล่ะพิมพ์มานะครับขอเลขบัญชีไว้เดี๋ยวหมอรวยลงให้นะครับผู้ใดมีโชคนำเพิ่นผู้ใด อยากตอบแทนน้ำจิตน้ำใจพอลี่แบ่งปันเฮาซุมื้อซุเว้นเนาะ ได้มากอะ ก็สิมีกำลังใจเนาะ ผู้สำหรับผู้เฮ็ดให้เนาะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พ่อลีแล้วก็กินดีได้กาแฟ <laughs> เมื่อไหร่จะซ่องวะ
เอาว่าจะคิดพ้อนำหมดเด้
คิดพ้อ
นั่งอยู่ซื่อบ่ได้
เด้
กินสามคาบสี่คาบก็ยังกินข้าวนี่ล่ะ
คิดพ้อก็ใส่เลยได้วะ
ครับ ครับ
<laughs> เอานะครับ นี่ล่ะแนวทางของพ่อลี
บ่แพ้คือกินยาดอกแนวนี้
เออ แนวทางพ่อลีก็ลงให้ซุมื้อนะครับ เอาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ โอ้ บ่แม่นตัวนี้ อันนี้เรียกหมอรวยตัวนี้ เอานี่ นี่ นี่ เอาพี่น้องพี่ดัน จะเอาไปซื้อได้กันละเลขง่ายวันน่ะ <laughs> เอาหมอรวย นั่นแหละ เอานะครับ ของพ่อลีนะครับ 9 เมษา 68 เด้อนะครับ 36309 นะครับ ตัดให้ 6309 6930 ส่วนเลขล่างนี่เป็นรวมน้อยเนาะ 8470 8740 47 เลขเบิ้ล 3366 เด้อ ในงวดวันที่ 9 นะครับ ให้โชคให้มันสู่ผู้สู่คนนะครับ ผู้ใดมักเลขพ่อลีเลขรายวัน ติดตามช่องหมอรวยปันโชค แม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อนะครับ ฝากสองช่องทางไว้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหมอรวยกับพ่อลีเนาะนะครับ กับพ่อห้าเลยค่าน้ำมุงน้ำมันนั่นบ่พ่อลี ค่า
ครับ ครับ
ค่าไฟนั่นบ่
แม่น แม่น
กับแม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดว่าพ่อลีนี่เฮ็ดซุมื้อ ลงซุมื้ออยู่นี่ ก็บ่เป็นการเสียโอกาสให้แม่ตุ้ยเฮ็ดนำ ฝากสนับสนุนเนาะพ่อลีเนาะ
ครับ
ฝากสนับสนุนแม่ตุ้ยแน่นะครับ แม่ตุ้ยรวยรายวันนี่แหละนะครับ กับช่องหมอรวยปันโชคนะครับ เป็นช่องทางหนึ่งคือกันนะครับ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยกันสู่คนนะครับ ขอบคุณพ่อลีหลาย ไม่ได้พอปลูกผักยังช่วงเนี่ย มันแล้ง
โอ้ย ลงหยังบ่ทันได้
ลงหยังทันน่ะ
กำลังทดสอบอยู่ว่า
ผักหอมเป็นไงตั้งงามบ่
มันต้องเอาหลังคาเอาหยังใส่ให้มันจังซี่ล่ะ ทดสอบอยู่
ทดสอบอยู่หน่อยเนาะ ผักกะหล่ำกะรอปีหน้าเนาะ พ่อลีต้องกินเนาะ
ครับ ครับ บางนี้พืชผักบ่คือหมู่ดอก
สำหรับขอบคุณพ่อลีหลายครับ โชคๆ หมานๆ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ